อ่าโอเค ทำไมผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาสองวันแล้ว คือจะบอกอย่างนี้ให้เลย วันนี้ผมต้องไปเขา ต้องไปเข้าค่ายวันที่ยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าผมไม่มีเลยแบบไม่มีเวลาลงคลิปเลยเพราะว่า ผมเนี่ยต้องเตรียมตัวเยอะ แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนกูไม่รู้จะตายหาเพราะเรื่องข้าวค่ายนั่นแหละ เลยฉันก็มาเอ่อมาพามาเล่น Bloodmoon อีกรอบใช่เล่น Bloodmoon แต่ผมใช้วิธี ที่แตกต่างนั่นแหละคือการเปิดคือ คิดเองก็แล้วกันนะ ไปเลยลุยเลยเลยลุยไปเลยดีกว่า อ่ะคุณ Bloodmoon โอเคฉันกลับมาในคืน Bloodmoon อีกรอบเพราะเนื่องจากผมเกมนี้ยังไม่ผ่าน ซึ่งทัวร์ค่ะก็เลยว่าผมจะมาเล่นเกมนี้อีกรอบ เพื่อแบบเพื่อ ชัยชนะของผมเนี่ย ผมหยิบน้ำก่อน เออโอเค
An official emergency.
คือจะบอกสงสัยว่าทำไมต้องเปิดไฟทั้งหมดอะ คือจะบอกอย่างเงี้ยเว้ยเพราะว่าถ้าการเปิดไฟอะมันช่วยได้ช่วยได้เยอะเลย เวลาคุณใช้น้ำมัน มันจะไปสั้นเลยนี่มันไม่ช่วย อืม แต่ผมจะเป็นอย่างนี้ซ่อมไฟก็จะเดิน แล้วก็ไปซ่อมไฟนะ ซ่อมไฟแล้วก็เติมน้ำมัน แล้วก็เปิดไฟหมดเพราะว่าการเปิดไฟหมด ไอ้หานั่นมันไม่มาเลยไอ้เหี้ย อืม อืม ไม่ได้ไม่ได้ขี้โม้นะไอ้เหี้ยไม่ขี้โม้โอเค ตัดให้มันเป็นตอนที่ถูกก็ได้ ให้กูบอกตัดตอนที่ถูกดีเหี้ย ซึ่งไม่รู้วิธีคือวิธีหนึ่ง โอเคโอเคหลังจากที่เอ่อโอเค คือทำไมผมต้องเปิดไฟทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย เพราะว่ามันช่วยมันปลอดภัยสูงแต่ต้องรีบหน่อยนะ แต่คุณต้องรีบมากหน่อยถึงจะไปซ่อมได้ เป็นตู้ก่อนเนี่ยเพราะว่าเพื่อความปลอดภัย ผมเปิดไฟทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเมืองเลย กูไม่สนค่าไฟว่ากูจะแพงเท่าไหร่กูใช้หมดเลย มีน้ำน้ำสามอันแล้วก็กำแพงหนึ่งแล้วก็ซอสสาม โอเคเจี๊ยบ อืมซ่อมไฟ รีบไปหน่อย เฮ้ยก็ ไฟโอ้โหโอ้ก็ตายหาก็หา โอเค ตีหนึ่งนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากไฟดับกับซอมเบรเตอร์มันใกล้จะหมดเนี่ย วิ่งอยู่ ไม่ซ่อมดิเออ เออ ซ่อมเออ ไอ้ วิทยุอีกเพราะว่าวิทยุอะไรน่ารำคาญพอสมควรเลย มันจะบังเสียงกับไอ้หานั่นตัวหน้าต่างต้องกลับ เนี่ยเนี่ย ฟังเสียงดู คุณได้ยินเปล่ามีเสียงรถตำรวจไหม มีสองครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เออแบบแบบ คือคุณสงสัยว่าทำไมผมมีถ่านแบตเตอรี่ต่อไง คือจะบอกเลยให้เลย เพราะว่าผมไปซื้อไอ้ถ่านแบตเตอรี่ถ่านแบตเตอรี่สำรองก็เลยแบบก็ถือได้ง่ายนะครับ คืออย่าเออ ผมลืมบอกไปอย่าวิ่งจนหมดนะ ถ้าวิ่งจนหมดเนี่ย มันจะรีช้ากว่าตอนที่เราวิ่งแบบเนี้ยเออ เออผมจะลองวิ่งให้ดู ว่าทำไมมันเนี่ย ถ้าเกิดวิ่งจนหมด มันจะหมดทันทีเลย เออ มันจะหมดแล้วก็รีช้ากว่า ตีสามครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือดูสังเกตมันหน้าเลยซึ่งทำไมส่วนใหญ่ผมต้องวิ่งจนหมด วิ่งเยอะนะ ต้องวิ่ง
Sprite cranberry?
เห็นกดแล้วไป คือวิธีเนี่ยมันไม่ค่อยเสี่ยงกับ ตัวอะไร คือน่าจะมีสิ่งเล็กก็เป็นยุ่งแบบ ที่จะที่ คือเกิดสัตว์ ตีสี่แล้วครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมไม่ได้ตัดต่อนะผมไม่ได้ตายสักรอบเดียว นี่คือสามารถตอบผ่านได้เลยครับ เชี่ยตีสี่แล้ว ตีสี่ตีสี่ คือโคตรง่ายนะมันง่ายจริง Bloodmoon เนี่ยเออ ถ้าใส่ลิงเล่มากลิงมากดูดูดวงจันทร์ดูดวงจันทร์ ดวงจันทร์มันใหญ่ขนาดไหน เซเว่น อย่างน้อยไอ้หานั่นมันยังไม่มาอีกเนี่ย มันเป็นพอเปิดไฟเยอะมากจนแบบไอ้หานั่นมันไม่เข้าบ้าน ตีห้าแล้วครับ เออ เห็นไหมมันง่ายแบบว่าคือแบบเลือดมันโคตรง่าย ไปก่อน อ่ะ คราวนี้กลายเป็นคืนที่ง่ายแล้วแต่ตีห้าแล้ว อันนี้จะหกโมง เทียบตีโมงแล้ว กลายเป็นคืนที่โคตรง่าย โอ้โห ง่ายจังวะ เนี่ยครับ เกมนี้โคตรง่ายที่สุดคืนแรกได้ภาษียี่สิบบาท แล้วตังค์ที่แตกไปแล้วก็ดับเลยเฮ้ยเอ้ยสรุปเลยครับเกมเนี้ย Bloodmoon โคตรง่ายแต่คุณต้องรีบมากพอถึงจะสามารถผ่านนี้ได้ดูดิยู quest สองอัน quest สองอันผมผ่านแล้วได้ภาษี ได้ภาษีทั้งหมด เป็นหกสิบห้าโอ้โหโคตรดีเลย โคตรดีจริงๆถ้าอยากจะไปลองวิธีนี้แต่ต้องรีบมากเลยเนาะถ้ามีเพื่อนมากพอก็ไปได้อยู่ได้นะ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำมันบ่อยด้วยเออ คราวนี้จะเป็นการผ่านคือแบบที่โคตรอย่าง easy เลย